มาพี่น้องมา ตอนนี้ก็เริ่มค่ำมาได้อพี่น้องนะนี่ อ้นศิลปะกาสิมาลาบเหนียวปลานิลครับพี่น้องนี่สูตรอีสานบ้านเฮาครับผมนี่ ผมก็ได้จัดเตรียม นี่เครื่องเคียง เรียบร้อยครับผม นี่ปลาก็ ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยครับผม ฟักไว้แต่มื้อเช้าพี่น้องนี่ ชูรสก็ อยู่นี่เด้อพี่น้องนะชูรสโอ้นี่เกลือนี่เกลือนี่ชูรสรสดีแล้วก็พริกป่นพริกผงพริกขั่วน่ะ ก็อิหยังอีกหอมแดงบ้านเฮาครับผม กระเทียม กระเทียมบ้านเฮากัน นี่ก็เป็นลูกโดดพริกสดพริกจินดาครับผม นี่ คนเข้าไปเลยครับพี่น้อง คนเข้าไปเลย เดี๋ยว ลงข้าวคั่วพี่น้องนี่อยู่นี่ละเตรียมมาละนี่ เดี๋ยวคนก่อนคนให้เข้ากันก่อนใส่ข้าวคั่วนำก้นนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง นี่ คนไปเลย ผมก็บ่ได้ใส่บักพริกหลายปานใดพี่น้องเด้อ ย้านเด็กน้อยกินบ่ได้ครับผม นี่ ก็สิใส่ประมาณนี้ครับผม คนเข้าไปเลยพี่น้อง ผมก็ได้ฟักตั้งแต่เช้าพุ่นละ เอาละใส่ข้าวคั่วเลยครับพี่น้อง คั่วห้อยลงไป ผมก็ได้เฮ็ดน้ำซุปเนาะพี่น้องนะนี่น้ำซุปผมครับผมนี่ ผมก็กักๆตอนปลา ใส่น้ำน้อยหนึ่งตอนปลาที่เราฟักนี่นะใส่นี่น้ำ เพื่อเพิ่มอรรถรสความแซ่บครับพี่น้องปรุงเรียบร้อยครับผม น้ำซุปปรุงเรียบร้อย นี่พี่น้อง ถ้าข้าวคั่วเราบ่ใส่บ่ได้หลายแห้งก็เติมได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าพอดีก็บ่ต้องเติมครับผม อุ้ยหอมกินข้าวคั่วเตะดังตุ่มเลยพี่น้อง นี่ สลัดผักเฮา ขาดบ่ได้ครับพี่น้องนี่ หอมสด แล้วก็ อีหยังล่ะผักกะแงะ แล้วก็ใบบักกูดพี่น้องหั่นเรียบร้อย แล้วก็ ผักชีหอมครับพี่น้องนี่ โอ้ยเส้นผมผู้ใดเนาะมานี่บ่เป็นหยังดอก คนเฮาต้องมีผมทุกคนพี่น้องเนาะถ้าเฮาบ่มีผมเฮาก็ตายเด้อพี่น้อง เฮาต้องมีผมทุกคนครับพี่น้อง เทลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ ผักผมก็มีต้นเหี่ยวแหน่พี่น้องเด้อปนกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ก็กินได้คือเก่าครับพี่น้อง ผักกินแล้วมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ทำให้ ร่างกายเฮาแข็งแรงครับพี่น้อง นี่ คนลงไปเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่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  มันผักเฮาติล่ะพี่น้องนี่เตรียมเอาไว้ครับผม นี่ ผมก็สิตักใส่ถ้วยนี่ก่อนนี่ เพราะว่าต้อง แบ่งไว้ให้แฟนนำครับผมแฟนผมเลิกดึกมื้อนี้ เดี๋ยวของสิเสียครับผมเดี๋ยวสิบูด สิกินซ้ำนี่ก่อนนี่ เดี๋ยวสิ อิหยังล่ะ นี่ละจังซี่ละ นี่น้ำซุปเฮาพี่น้อง น้ำซุปเฮาซ้อนนี่เนาะ ใช่ละเดี๋ยว สิเสียนะพี่น้องเพราะว่าลาบนี่ ต้องระมัดระวังนะพี่น้องเด้อนี่ ปรุงทีเดียวแซ่บเลยพี่น้อง หอมแดง สดๆ น่าจะเป็นหอมแดง เดี๋ยวต้นนี้ใหญ่โพดเปลี่ยนนะ เดี๋ยวสิยำบ่แหลก เว้ย ฟังเสียง เอาตักขึ้นนี่ก่อน เดี๋ยวสิบูด เพราะเมนูอาหารดับหลับ เป็นอย่างที่ ค่อนข้างเสียเด้อเพื่อนเด้อเราต้อง กินแบบนี้ครับผม ต้องเอาช้อนกลางตักใส่ไว้ ขออนุญาตทิศครับพี่น้องสิ แซ่บดีพี่น้อง เมนูอาหารอีสานบ้านเฮานี่แซ่บดีครับผม เด้อ แซ่บอีกนะ หอมแบงหอมแดงนี่นะพี่น้องนี่ พวกผมก็เบิ่งบ่ออกพี่น้องนี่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 เอาอีกพี่น้องฟังเสียง ฝีมือผู้ใดเฮ็ดวะ เฮ้ย ประมาณนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้องมากินแซ่บๆกันพี่น้องลาบเหนียวปลานิลครับผมสวัสดีครับผม